ครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้มีข่าวสารสาระดีๆมาฝากนะครับ สำหรับ ผู้สูงอายุและผู้พิการนะครับ ก่อนไปดูรายละเอียดอของ ตารางการจ่ายเงินนะครับ ก็ขอ แนะนำว่า เพื่อเข้าใจในข่าวรายละเอียดในข่าว ก็แนะนำกันว่าฟังกันให้จบนะครับ ก่อนเราไปดูตารางการจ่ายเงินของรัฐนะครับ ก็ไปฟังรายละเอียดการลงทะเบียน ของผู้สูงอายุและคนพิการ สักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับการลงทะเบียนขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นการลงทะเบียนล่วงหน้า เพื่อรับเงินในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนั้นผู้ที่ ลงทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะยังไม่ได้รับเงินในทันที เพราะจะได้รับเงินตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป หากผู้สูงอายุมีคุณสมบัติครบถ้วนตามเกณฑ์ที่กำหนด และอยู่ในกรุงเทพ สามารถไปลงทะเบียนเบี้ยยังชีพด้วยตัวเอง หรือมอบอำนาจเป็นลายลักษณ์อักษร ให้ผู้อื่นยื่นแทนได้ ที่สำนักงานเขต ที่มีอยู่ในทะเบียนบ้าน ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ส่วนต่างจังหวัดยื่นได้ที่สำนักงานเทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบล ก็คืออบต.นั่นเองนะครับ ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน โดยจะได้รับเบี้ยยังชีพเป็นรายเดือนต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ตลอดชีพ โดยมีอัตราเพิ่มขึ้นเป็นขั้นบันไดตามช่วงอายุ ดังนี้ อายุ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปี ได้รับเงิน หกร้อย บาทต่อเดือน อายุ เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบเก้า ปี ได้รับเงิน เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน อายุ แปดสิบ ถึง แปดสิบเก้า ปี ได้รับเงิน แปดร้อย บาทต่อเดือน อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ครับเราก็มาฟังของคนพิการนะครับ คนพิการทุกคนที่มีสมุดหรือประจำตัวคนพิการ ไม่เป็นบุคคลที่อยู่ในความอุปการะของสถานสงเคราะห์ของรัฐ และไม่เคยขึ้นทะเบียนและรับเงินเบี้ยความพิการมาก่อน มีสิทธิ์ลงทะเบียนขอรับเบี้ยความพิการ ที่สำนักงานเขตที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ส่วนต่างจังหวัดยื่นเรื่องได้ที่สำนักงานเทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบล คืออบต.นะครับ ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน โดยจะได้รับเงินคนละ แปดร้อย บาทต่อเดือน สำหรับคนพิการที่เป็นผู้สูงอายุ คือมีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป มีสิทธิ์ได้รับทั้งเบี้ยความพิการและเบี้ยผู้สูงอายุ ทั้งนี้หากผู้สูงอายุหรือคนพิการ ไม่ได้รับการโอนเงิน สามารถนำสมุดบัญชีธนาคารไปติดต่อได้ที่เทศบาลหรืออบต.ใกล้บ้าน เพื่อให้กรมบัญชีกลางตรวจสอบข้อมูล และโอนเงินตกเบิกให้ในเดือนถัดไป ครับนั่นก็คือหลักเกณฑ์ระเบียบ ของ การทำการลงทะเบียนของผู้สูงอายุและผู้พิการนะครับ ทีนี้เราก็มามาดู ตารางเงินเข้ากันนะครับ ตารางเงินเข้าของผู้พิการและผู้สูงอายุก็ จะเข้าวันเดียวกันนะครับ นี่ครับก็ตั้งแต่เดือนมกรานะครับจนถึงเดือนกันยานะครับก็คือเดือนนี้นะครับ คือเนี่ยก็ไล่กันมานะครับ ของบางคนก็ผิดพลาดไป นิดหน่อยเมื่อเดือนสิงหาคมนะครับคลาดเคลื่อนวันสองวันนะครับ เดือนกันยายนนี้นะครับ จะได้วันพฤหัสที่สิบ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไม มีเดือนมกราจนถึงเดือนกันยานะครับ ทำไมไม่ถึงสิ้นปีนะครับ ก็อธิบายนิดหนึ่งว่า งบประมาณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็หมด ที่เดือนกันยายนนะครับก็คือเดือนนี้นะครับ เดือนหน้าจะใช้งบประมาณใหม่คืองบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะเริ่มในเดือนตุลาคมและจะได้ และจะได้รับ ปรับเบี้ยเพิ่มขึ้นจาก แปดร้อย เป็น หนึ่งพัน บาทนะครับ ครับนี่ก็เป็นตารางเงินเข้าและรายละเอียดต่างๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีข้อสงสัยและมีปัญหาอะไรนะครับก็พิมพ์เม้นที่ใต้คลิปไว้ได้นะครับอยากจะถามอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะไป ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาอะไรก็ผมจะไปตามเรื่องและเช็คให้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเผื่อมีข่าวสารใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ